คุณสรรค์จะต้องรักวนิดาด้วยใจจริง เหมือนกับที่พี่เสียมเคยรักนิด เด็กชาวเกาะต่ำๆคนนั้น
เธอก็แค่บอกความจริง ทุกอย่างก็ง่ายนิดเดียว ดูเธอสบายดีนะ แม่เด็กดื้อ
ดิฉันสบายดีค่ะ คุณพ่อ
ชีวิตเธอก็แปลกนะ ติดคุกติดตาราง ก็จับพลัดจับผลู มีคนเอาไปอุปถัมภ์ <laughs> จนชีวิตเธอได้กลายเป็นวนิดา
สิ่งที่เกิดขึ้นกับดิฉัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะคะ ว่าที่ลูกสะใภ้ของคุณพ่อต่างหากค่ะ ที่เป็นคนวางแผน แม้กระทั่งเรื่องที่ดิฉัน ต้องไปติดคุกติดตารางด้วย
สุวลีน่ะเหรอ ไม่จริงหรอกมั้ง
ดิฉันโชคดีนะคะ ที่คุณมาราศีคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ทั้งเจ้าคุณธรรมนูญ ทั้งพี่ชดด้วย แต่การที่ดิฉันกลายเป็นวนิดา ไม่ใช่เพราะท่านเหล่านั้นหรอกนะคะ แต่เป็นเพราะคุณหญิงมะลิ หลวงจินดา แล้วก็คุณพ่อต่างหากค่ะ แต่คนที่เป็นผู้สร้างวนิดาขึ้นมา คนที่สำคัญที่สุด คือคุณสุวลีค่ะ
ที่เธอทำทุกอย่าง เพื่อต้องการจะเอาชนะสุวลีสินะ เธอแน่ใจนะ ว่าเธอจะเอาชนะสุวลีได้
ค่ะ ดิฉันหวังไว้เช่นนั้น คุณสรรค์จะต้องรักวนิดาด้วยใจจริง เหมือนกับที่พี่เสียมเคยรักนิด เด็กชาวเกาะต่ำๆคนนั้น
เธอก็แค่บอกความจริง ทุกอย่างก็ง่ายนิดเดียว
แต่ดิฉันเคยสัญญากับคุณพ่อแล้วไงคะ ดิฉันยังคงรักษาสัญญาอยู่
สัญญาอะไรกันครับ
สัญญาว่า คืนนี้พวกเราจะไม่กลับมาดึกดื่นนะสิคะ
ดีจัง ที่คุณพ่อกับคุณน้อยได้คุยกัน
พ่อก็คุยกับวนิดาหลายเรื่อง
เรื่องอะไรบ้างครับ
พ่อก็แค่เตือนว่า อย่าหวังให้มากนะ เพราะถ้าผิดหวัง แล้วจะเสียใจ
ยังรักยังรอแค่เธอ เธอเคยรู้ไหม ฉันไม่เคยลบลืมเลือน หากแม้เธอลืมฉันลง แต่รักฉันยังอยู่ และยังเฝ้าย้ำเตือน เราเคยครองรักกันผูกพันเพียงใด ลืมหมดแล้วหรือไร